I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
วัตถุดิบลับวันนี้ครับ
วันนี้จะทำเมนูเกี่ยวกับไข่ปลาคาเวียร์
นี่
วันนี้จัดเต็ม จัดเต็มอีกแล้วเหมือนจัดเต็มทุกคลิป อ่ะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาทำพวกไข่อ่ะ
ไข่อะไรครับ
อ้าวไข่ริวกิวไข่คาเวียร์ไข่แมงดาไง
ไหน
นี่ไง
ถุย
เดี๋ยวเราจะมาต้มก่อน
นี่ชาไข่มุก
นี่ไงไข่มุกนี่ไงแต่เราจะมาทำเป็นไข่ปลาคาเวียร์
นี่
แต่มันแพงยาวตันเนี่ยซื้อแล้ว
นี่วันนี้จะมาลองทำเมนูไข่ไข่มุก
ไข่ต้มยำไข่มุก
ทำอะไรมั่ง
ไข่มุกยำไข่มุก มาลองอยากจะลองดูว่ามันจะเป็นไงเห็นเขาชอบกินกันจังเลยพวกไข่มุกเนี่ย ครึ่งเดียวน่าจะพอมั้งหมดไปเลย
น้ำเยอะ
น้ำมันเยอะด้วยหมดเลยนะ เหลือไว้ทำไม
ลองแล้วดูว่าจะกินได้ไหมเห็นแต่ก่อนมีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะกะเพราไข่มุกอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไข่มุกไปหมด เริ่มลอยแล้วไข่มุกไวไวไวกล้องมัวกล้องมัว
มั่วไข่มัว
กล้อง
ทำไมมาว่าทำไม
เครื่องบันทึกภาพมันมัว
พูดดีๆสิเห็นไหมลอยขึ้นนะ
เดี๋ยวพอลอยขึ้นแล้วไงต่อ
เดี๋ยวเบาไฟให้อ่อนลง
แล้วมันลอยขึ้นเป็นชั้นสองทำไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราตามขึ้นไป
เฮ้ย
เป็นครั้งแรกนี้ได้ต้มไข่มุก
เหมือนกัน
แต่ถ้าทำดีนะทำชาไข่มุกขายกันนะ
อีกขายอีกอะโอ้โหมีทั้งร้านข้าวทั้งร้านน้ำ
แต่พอมันสุกเดี๋ยวมันก็คลายตัวออกจากกัน มันเหนียวนะ เนี่ยเหนียวแล้ว ตอนใส่เขาให้ค่อยๆใส่ไงเราคนไปเรื่อยๆแต่เมื่อกี้เราใส่ปุ๊บลงไปเลย ไม่เป็นไรคนไม่รู้ไม่ผิดหรอก
ครับ
เดี๋ยวเราเบาไฟกัน
ผิดเป็นครูใช่ไหม มันจะเป็นผอ.อยู่แล้วเนี่ย แล้วกำลังน้ำเย็น
ก็เนี่ยเดี๋ยวปิดแก๊สแล้วก็รอ30 นาทีอันนี้ก็รอได้เลย เราต้มมา25 นาทีแล้วพอตอนเปิดแก๊สต้มอ่ะไม่ต้องปิดฝา
อ๋อ
เนี่ย ตามสูตรขั้นตอนรูเตี๋ยวเขา
โอ้ย อ่านภาษาอังกฤษเหรอ
นี่ภาษาอังกฤษนี่ภาษาจีนด้วย
อ๋อ
ไม่ได้เรียนภาษาไทย ไปเรียนลอสแอนเจลิสไม่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปอยู่ที่พ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมที่นู่น
<laughs> โอ้
โอ้ตอนอยู่นู่นยังหรอ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับผม สวัสดีครับท่านสุภาพบุรุษหน้าตาดี และท่านสุภาพสตรีหน้าตาสวย ประชาชนที่เคยเฮงซวย มาพบกับผมดีเจหัวควยบางสังกะสี
ขาวโบ๊ะ
คาโบเลย
กลับมานี่แพ้น้ำคลอรีน
โอ้
ในประเทศไทยเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครับ
เดี๋ยวมาเจอเมนู งานว่ามันจะเป็นยังไง
<laughs>
เราก็มาลองดูนะ
ครับ
เผื่อแม่งจะอร่อยจะอะไร action
นี่ ได้แล้วนะ นี่แล้วก็ปิดแก๊สเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ไข่แมงดา
ตกลงไข่อะไรเนี่ย
ไข่ปลาริวกิว
เฮ้ย
ก็ไข่มุกที่เขากินกันนั่นแหละให้มันเย็นหน่อย เฮ้ยไอ้เหี้ยไปหมดแล้ว ไม่ได้ไปซื้อถุงมือทุกทีเลยเนี่ย เนี่ยถ้าเราคนตอนแรกนะมันก็จะไม่ค่อยติดกันแบบนี้นะ เอาละ
มาเมนูแรกจะทำอะไรครับวันนี้ วันนี้เราจัดไปเลย3เมนูนะ ทำผัดฉ่าก่อนนะก็ไปซื้อเป็นเซตมาเลยนะที่ตลาด
ก็นี่ เส้นของมัน
เมนูแรกวันนี้คือผัดฉ่านะครับ
ผัดฉ่าก็ง่ายๆก็เหมือนผัดกะเพราแหละ
ครับแค่ใส่เครื่อง
พอไหม พอแล้วช่วงนี้งดกินเผ็ด กระเทียมที่จริงไม่ต้องใส่เยอะแบบนี้นะ แต่ผมชอบ
ทำตามได้เลยนะเพื่อนๆ
อันนี้ก็เป็นเมนูแบบว่าลองนะ
ครับ
แล้วก็ใส่นี่ลงไป
ตอนแรกนึกว่าจะติดกระทะนะไม่ติดนะ
ลดหน่อย
ซอสหอย
ฝาเขียว ฝาขาว ปลา
น้ำตาลนะ
ออกน้ำตาลหน่อย
อะไร
พริกสี ชาย ใบมะกรูดใบมะกรูด ใส่ลงไป นี่พริกไทย
ไม่อ่อนนะ
ไทยอ่อน
ใบกะเพรา เดี๋ยวจะใส่จาน
ใส่จาน โอ้โหเป็นไง น่ารับประทานเลยเชียร์
เมนูต่อไปครับเชฟ
ต้มยำต้มยำ
น้ำข้นน้ำใส
น้ำใส
แฮตทริกเลยนะ
แต่ดูน่ารับประทานเหมือนกันนะ
ครับ
เฮ้ยดูใบมะกรูดอ่ะ ยังไม่ได้เก็บใบมะกรูด
ให้ทีมงานเราไปเก็บให้
เอาทีมงานเก็บใบมะกรูดหน่อย
ไปแล้วครับทีมงาน
นี่ก็ข่าเก็บมาจาก ข่าตะไคร้เนี่ยมาจากลพบุรีนะ
อ่า
ไม่ต้องซื้อ
แก่แล้ว
ข่าแก่
อุ้ย
เดี๋ยวเราก็จะยำไปพร้อมกันเลยทีเดียว
นี่มาแล้วครับใบมะกรูด
ใส่ไปเลยมะขามเปียก เปรี้ยวๆไปเลย
ใส่มะขามเปียก ใบมะกรูด
ใบมะกรูดแล้วหน้าบ้านเรามี
ของหมู่บ้านเขาปลูกไว้
ต้มยำเดี๋ยวพริกนี่เราค่อยทุบใส่ทีหลังเริ่มแรกกันนี่เลยน้ำตาลลงไปก่อน น้ำปลา น้ำต้ม ขอหน่อย ผงนัว
บักนาว
ฝนก็จะตกแล้วนะมันมืด ก็ ยำก็ตามนี้เลยนะเพื่อนไม่ว่าจะยำอะไรนะ
ครับ
จะหรือใครจะเอาไปตำไปทุบก็ได้นะ
ครับ
หรือจะซอยก็ได้
จี๊ดจ๊าดไปเลยอะ หอมหัวใหญ่
ก็ใส่ไปนะหอม
ครับ ประเทศ ขึ้นช่ายตั้งโอ
หั่นเป็นท่อนนะ กลิ่นเป็นไง
หอมเลย
วับ เรียบร้อย
เป็นไง
พอเลย
พอแล้วเหรอ่ะ
อร่อยจัดเลยอะใส่ลงไป นี่ โอ้โหไงด้วย
เรียบร้อยอีกหนึ่งเมนู
นี่ ก็น้ำปลาไปหน่อย พอ เผ็ดๆต้องใส่นี่เลยพริกขี้หนู
เนี่ย
ต้มยำไข่ปลาคาเวียร์ โอเคปิดไฟ ถ้าอยากเปรี้ยวเราก็มะนาวนะเพิ่มลงไป
แล้วนี่มันเปรี้ยวยังพี่ชิม
ก็เปรี้ยวอยู่
ใส่ถ้วยถ้วยอยู่ไหน สีน้ำแม่งดำเลยนะ
รับรองว่าซิ่งนี่ สามเมนูเป็นไงเมนูเกี่ยวกับไข่นะครับไข่ริวกิวไข่คาเวียร์ไข่แมงดา
อ่ะ ลอง ไข่มุก
ต้มยำเราก็เติมไปเลยเติมน้ำปลาไปหน่อยเมื่อกี้ดูแล้วมัน เราก็มาปรุงเพิ่มมาที่หลังอีกนะ
ครับ
เราไม่ต้องปรุงให้มันจัดไว้นะเพราะเดี๋ยวมันจะแก้ไม่ได้นี่ผัดชา
นิ่งเลย
มันก็นิ่มนะรสชาติมันรสชาติผัดชาแหละโอเคเคี้ยวเพลินดี
<laughs> เขียวเพื่อนดี
นุ่มนับนุ่มนับอ่ะ ลองยำลองยำ รสชาติของยำใช้ได้เลย
นะเข้ากันอยู่วะ
ก็แปลกๆเลย
<laughs> กินได้
ก็กินได้นะ
ไม่ถึงกับอ้วกอะไรนะ
ไม่ คือไม่รสชาติไม่ได้เพี้ยนไม่ได้อะไรนะมันก็เหมือนยำทั่วไปแค่ยำแบบ มันไม่ได้ว่าอันนี้เลยนะปลาคาเวียร์ ได้
อ่ะ
แกมเราอะไรเลย
แกมเหล้าเลยอะ
ต้มยำต้องแบบนี้เลยนะจี๊ดจ๊าดเด็
อ่า
ดูเด็ นะ น่ารับประทานเชียว นักมาก
<laughs> ก็ถือว่าเป็นแบบว่าทดลองนะเมนูแปลกๆนะเราชอบอันไหนสุดสามอันเนี้ย
น่าจะเป็นยำแต่นี่ก็รสชาติมันก็รสชาติ
ผัดชาเลย
ผัดชาผัดอันนี้แบบยำมันมีความเปรี้ยวความหวานความเค็ม
อ่า
แต่ก็มันก็ไม่เหมาะสำหรับที่มาทำกับข้าว นะ
<laughs> อ่า
แต่ทำได้ไหมก็ได้นะ
อ่า
แต่ถามว่าเหมาะก็ไม่เหมาะนะ โอเคถือว่ากินได้
กินได้
แต่ไม่แนะนำ นะ
<laughs> หรือว่าใครมีแบบว่าเคยไปทำผัดกับอะไรก็คอมเมนต์มานะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ครับ
ถ้าชอบก็
กดไลค์
กดไลค์ถูกใจให้กดแชร์
นี่
นี่ขอบคุณเพื่อนๆเช่นเคยที่ให้กำลังใจเราสองคนมาโดยตลอดส่วนเมนูต่อไปเราจะทำอะไรหรือเพื่อนอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มา
ครับผม ครับผม
เราก็จะหาอะไรแปลกๆทำไปเรื่อยค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะหาทำนู่นทำนี่มั่ง
ครับผม
ทำที่มันกินได้จริงมั่งหรือเอามาลองมั่งคลิปนี้เราสองคนก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ปิ้ว